อีกตัวหนึ่งสอง
โอเคเดี๋ยวนี้เราไม่เอาหมวกกันน็อกมาแล้วเว้ย ตำรวจจับโกเบเคียนะ
ก็เดี๋ยวมึงก็ขับอ้อมเมืองไปเข้าบ้านกูก็เลยเดี๋ยวกูเอามาใส่ไปเอง
เอ้ยแต่มัน เมื่อสองวันที่แล้วขี่ผ่านอย่างนี้ตำรวจแม่งด่า
เหรอรู้จักไหม
อืม
เขาไม่ทักมึงหรอกเขาไม่รู้จัก
เราหมอไอ้หน้าหมู่บ้านนั่นน่ะ
เออ
เคขี่มา
มึงรู้จักเขาไหม
นอนทางหน้าหมู่บ้านตรงนั้นเหรอมันมีซอยวัดอยู่กูไปบ่อยนะ
มึงไปร้อยคอเลยอ่ะ
เวลาของเล็ก
ไปทางบ้านเหรอวะ
กูล้อตรงซอยซอยแผ่นร้อย
มึงเห็นมึงแน่
อืมไม่เคยมาเล่นเกมแถวนี้สิ
เห็นลงไหมหน้าลงส่งไหม
เออนั่นแหละนั่นแหละก็รู้แล้ว
เออมันชอบดักตรงนั้นอ่ะ
ก็มันมีมันก็ชอบกู
เห็นเคขี่มาก็ถูกกฎหมายหมดแม่งบกเรียกเขาใช่
เห็นใช่ไหมเห็นใครเห็น
เค เคเขียว
เคอา
เออใส่หมวกใส่อะไรครบเลยแม่งก็บกเข้าไป
อืมกูก็โบกกูก็โดนโบกถึงหมดแล้วเหมือนกันมันถามว่ามีมาทำไมน้องผมบอกว่าผมอยู่นี่ครับมันก็ขอลงไปหรอก
จริงโอพ่อมึงพี่
แม่งก็ถามว่าพี่มาทำไม
อ่ะ ยาวเลย
เออยาวเลย
เออมันก็ มันก็
มันจอดจอดคุยกันแล้วปั๊บจอดบอก
พี่พี่มาทำไมพี่
จริงจริงๆมันมัน
พี่พี่
มันเรียกกูกูก็จอดด้วยเออมันถามน้องมาทำไม
อ๋อพี่มาถึงนี่เลยอ่ะ
ผมก็บอกว่ากูก็บอกว่ากลับบ้านครับ
ได้ซื้อกระเป๋า
พี่เขาหลังนะเขาถามมึงว่าน้องมาทำไมน้องกลับบ้านเออพี่มาทำไม เออ
แล้วพี่มาทำไม
แล้วพี่มาทำไม
เออ
พี่ก็จอดรอเลย
เออยาว ก็ยาวเลย
เฮ้ยมึงเอากุญแจออกเลยเก็บแต่เปล่าเว้ย
ใส่ต้องคุยยาว
แล้วพี่มาทำไม
มันในกล้องเลยนะ โอ้เราสี่แยกอะเอากุญแจไว้ดิผมไม่ให้เอากุญแจไว้ผมไม่ให้ เอากุญแจมากูโดนตำรวจตะคอกโอ้โหเหี้ย
ทำเป็นหูตึงเข้ามาอะไรนะ
เดี๋ยว
ไม่ได้หูตึงเลยกูไม่ให้มันเขียนค่าเปลี่ยนเขียนเขียนค่าปรับพันห้าเออจะให้คำนวณหน่อย
โอ้
ปรับอะไรมั่ง
ว่าไปถึงโรงพัก
ท่อดังไม่มีป้ายทะเบียนไม่มีเล่มไม่มีใบขับขี่ไม่มีหมวกกันน็อก
ไปถึงโรงพักแม่งขี่ทิ้งเองอะเลยเจ็ดร้อย
จริงๆไม่ไม่ไม่ขี่กูจ่ายพันห้าเลย ไม่ไม่รู้แต่ทำเอง
อ๋อแกล้งอื่นเขาออกสองร้อย ร้อยเดียว
กวนตีนกวนตีนเขาเนี่ยเออ เขาจะเอากุญแจไงไม่ให้เขาเลยเข็นรถเคสอ่ะกูเข้าเห็นห้องแล้วว่าไอ้ห้องตู้เหล็กอะ
เอ็มสอง
ไอ้ข้างป้อมอะ ตรงสี่แยก
อืม
รถกูอยู่ในนั้นด้วยกูต้องจ่ายตังค์พันห้าถึงจะเอาออกไม่ได้ เสียดายตังค์ที่ไหน
อีกแล้ว
เอาพันห้าไปซื้อหมวกกันน็อกก็น่าจะเท่
ออกรถเบนซ์ดีกว่าเนาะ
ออกทำไมออกรถเบนซ์ ว่างรถเก๋งเต็มบ้านเราออกไม่ได้
ออกไม่ได้
ทำไม
มอไซค์ยังไม่แค่ธุรกิจมันยังมาไม่ได้มอไซค์
ยังไม่แบ่ง
โอ้ ซื้อไม่เคยเลย
อย่าเปิดโอนะมึงอ่ะไอ้แค่ขยะแบบนี้ทำอะไรไม่ได้
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงช่วยกูคิดที่ละตายกับมันสองอ่ะมันหมายความว่าไงวะ
ถามพี่สิตอนพี่ยังอยู่
เออ
เดี๋ยวมึงกลับมาเครียดที่ข้อนี้
สูตรไหนวะเนี่ย สูตรก๋วยเตี๋ยว
โนบิตาเว้ย
ชื่อเท่เลยโนบิตะ คล้ายๆอวตาร
ฮะ
หรือว่าอวตาร
อะไรนะ
นั่นน่ะดิ
เดี๋ยวมึงเจอคอสเก็ตอา
ไปหน่อย
โนบิตาเหมือน
เชอร์
มันไปใหญ่โตแล้วนะ
เหมือนตัวอะไรในเทพนิยายสักอย่าง
กูตีมึงสองทีก็ตายแล้ว
อวตารเหรอ
ไม่ใช่
เวตาลไง
เออเวตาแต่ไม่ถูก
เอาไปตาม
ไปไป
อวตาร
เวตา
ฮัลโหลกำลังไปเวตาอะไรวะ
โทรศัพท์กู
กูคุยเรื่องนี้เลย
นะกูไม่เจอนะ อะไร
มันเคยเห็นลองเรนเจอร์ป่ะ
คือ
หน้ากากมันนะคุณจะทำ ยุคก่อนที่มันจะฆ่าสัตว์ได้เลย
ไงมันเรือสร้างหลองไปแล้ว
พี่ครับ
ครับ
ไม่เข้าใจไฟกำลังสองครับ
ไม่เข้าใจไซน์กำลังสองแป๊บนึง
มันเป็นการบ้าน
เล็กเท่ากับศูนย์ สาม
เนี่ยยุคลองเรนเจอร์เว้ย
คืออีกกูรู้ว่ามันเป็นการบ้านเว้ยแต่มันไม่ใช่การบ้านของมึงไงกับไอ้มาร์กอะไม่ใช่เลย
สามศูนย์
มันเป็นการโรงเรียน